ดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง ละเบิงเฮ็ดหยังอยู่ผู้นั้น เฮ็ดหยังคะ มื้อนี้เป็นวันหยังคะ มีแต่คนตัดหญ้าแท้คะ เออ ฝนบ่ตกว่าซั่นพี่น้อง ฝนบ่ตกเลย เลยตัดหญ้า เอาเนาะ ตัดไปตัดไปเนาะพี่น้องเนาะ เออ พอมันบ่หกหลายเนาะ อันนั้นตัดได้ส่ำใดก็ส่ำนั้น อันมันเคียงน้อยเด้อพี่น้อง อันนี้มันบ่กระเด็นแฮงเด้อพี่น้อง มันก็ มันนั่น
บ่ได้อันตรายเด้อจ้ะ
จ้า อันนี้มันบ่กระเด็นแฮง แม่นน้องเตยบ่ใส่หน้ากากก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ ใส่
เพราะว่ามันนั่น ตัดหญ้าอ่อน
ตัดหญ้าอ่อนพี่น้อง ก็ตัดคือจั่งพ่อเฒ่างอตัดใบเคียง เคียงใหญ่ๆ น่ะ ลาวใส่อยู่นั่นน่ะ ลาวใส่แนวป้องกันอยู่ น้องเตยกะ ฝนบ่ตกกะเลยได้ตัดหญ้าไว้เนาะ ทางเข้าห้องน้ำเนาะ ทางย่างทางหยังมันนั่น ทางนี้ก็ต้องตัดเด้เนาะ เลาะหิมเนี่ย เออ เออ เอาชาร์จแบตไว้ ชาร์จไว้ก้อนหนึ่ง เอาก้อนหนึ่งมาตัด เอาชาร์จไว้ก้อนหนึ่งเด้อ เฮ็ดเป็นไง เห็ดอัดปวกไก่น้อยเกิดอีกบ่ โอ้ มันเกิดมื้อเดียวเนาะ เกิดแต่มื้อวันเข้าพรรษาเนาะ เกิดมื้อเดียวแล้วเลยเว้ยพี่น้อง มื้อเช้า มื้อวานนี้พ่อเฒ่างอไปเลาะภูก็ได้นั่นละ ได้เห็ดละโงกห้าหกไข่ แล้วก็เห็ดเผาะไปทางเฒ่าแล้วละ <laughs> แล้วก็เห็ดปวกไก่น้อยได้จักหยุมหนึ่งนี่ละ เออ พี่น้อง โอ้ มันก็อันนั่นอยู่เด้ กะแปนอยู่เด้พี่น้อง ตัดมากะแปนอยู่เด้ เออ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ แปนอยู่ น้องเตยก็สิตัด เมื่อวานนี่ตัดทั้งพุ่นเตี้ย ตัดทั้งหน้าบ้าน เมื่อวานตัดทั้งหน้าบ้าน เอาไปคำมวณเราไปใส่ก็
ไปร้อยเอ็ดค่ะ ไปร้อยเอ็ด
โอ้ ไปร้อยเอ็ดว่าซั่นพี่น้อง
ผู้เฒ่าป่วย
ผู้เฒ่าป่วย เอฟซีผู้เฒ่าเพิ่นป่วยเตี้ย เออ ก็เลยได้ไปเบิ่งเพิ่นเนาะพี่น้องนั่นน่ะ
อันก็เป็นเอฟซีล่ะ แต่ว่าตั้งแต่สมัยอยู่เสียงอีสานพุ้น
โอ้ เป็นเอฟซี
ไปนอกไปหยังล่ะ แม่เพิ่นป่วย
โอ้ ซั่น เอฟซีเพิ่นสมัยเพิ่นอยู่เสียงอีสานว่าซั่นพี่น้องเนาะ เห็นแต่ว่าต้มไก่บ้าน ไปเบิ่งคลิปลาวต้มไก่บ้านพะนะ กระจกรถอ่ะเป็นหยังคือได้เป็นจั่งซั่น ก็ว่าสิถาม เห็นลาวนั่นอยู่ เออ เออ เห็นแล้วว่าอันรถล็อกอัตโนมัติว่าซั่น
อัตโนมัติ เออ ว่าบ่ได้ว่าซั่น
เออ แล้วว่ารถล็อกอัตโนมัติพี่น้องเอ้ย ซั่นว่า สิมากัน มาบ่ได้เฮ็ดจั่งใดล่ะผมบัดเนี่ยซั่น <laughs> จำเป็นผมก็ต้องได้ทุบซั่น
เที่ยงนี้น่าจะย้ายเนาะ
เออ แปลนดีอยู่เนี่ย ไอ้ไปจากมื้อล่ะ
มื้อนี้ครับ
โอ้ มื้อนี้ก็กลับ ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นเนาะ จำฟังอัน
กินข้าวบ่ได้ ไม่มอดไปอันหมักหมู
เตี้ย
ไปมอดไปหมักหมูให้กิน เฮ็ดอันหมักหมูแล้วก็ทอดให้กิน
เออ ผู้เฒ่าน่ะ เออ เสร็จแล้วกินข้าวบ่ได้ว่าซั่นเถาะ
กินข้าวบ่ได้ เฮ็ดหยังกินให้กินก็บ่ได้ วันนี้พี่มอดก็เลยว่าเดี๋ยวหมักหมูให้กินมานะ
เออ
หมักหมูแล้วก็ทอดให้กิน
เออ
ทอดแล้ววันนี้ผู้เฒ่าซุมไปเบิ่งกันเนาะ
เออ
แซ่บหลาย มอดบักหลาเฮ็ดอันสูตรอีหยัง มีสูตรพิเศษหยังบอกแม่แน่ บอกยายแน่พะนะ
เออ ผู้เฒ่าก็กินข้าวนำกันว่าเนาะ
ผู้เฒ่ากินข้าวนำกัน
ผู้ป่วยได้บ่เนี่ย
ผู้ป่วยก็กินข้าวแซ่บ
ป๊าด
อันบอกว่าอันพี่เปียวเฮ็ดแนวกินน่ะ จืดจืดบ่มีรสชาติมอดเอ้ย เพิ่นว่าแม่กินก็บ่ได้ลูกพะนะ
เออ เออ
มอดไม่เฮ็ดแนวกินให้กิน ค่อยกินได้พี่น้อง โอ้ ค่อยกินข้าวได้ มอดเฮ็ดแนวกินให้ผู้เฒ่ากิน
เออ เนาะ ไปผู้เฮ็ดแนวกินให้ผู้เฒ่ากิน พอหล่อเขาลงคอแซ่บๆ เพิ่นก็พากันกิน หลายคนเพิ่นก็แซ่บเนาะบัดเนี่ย
ผู้เฒ่าไปเบิ่งกันเนาะ
เออ
คนป่วย
คนป่วย คนป่วยก็ลุกขึ้นนั่งกินนำมัน เออ แข็งแรงแล้วซั่น จ้ะ เซาไวๆ เด้ออีแม่เอ้ย <laughs> เซาไวๆ เด้อเนาะพี่น้อง ร่างกายสุขภาพแข็งแรงล่ะ
เราคนผู้ใหญ่คือยายแหละยาย แต่ว่าพอเราป่วยเรา
อ๋อ
เราก็ตอนนี้ให้ใคร เพราะว่าคนป่วยเนาะ
เออ
ยายก็เลยบ่ได้ใคร
เออ แม่นอยู่คนป่วย อันว่าแต่เรากินข้าวแซ่บ ได้ยินข่าวว่าเรากินข้าวแซ่บ
ดีใจหลายว่าลูกชายไปยาม
เนาะ แล้วก็สิ
ไปหาเมียจากเที่ยพะนะ
แล้วก็สิคิดฮอดติล่ะเนาะ
เออ บ่ไปหาเมียจากเที่ยพะนะ แล้วว่าตะกี้จะไปเนาะ
เออ
ไปอยู่กัน
ตะกี้ก็ไปนำกันเนาะติ เออ
นอนที่บ้านเราคนใดก็เคย
เนาะพี่น้อง
ไปหาจากเที่ยท่าน
นี่ล่ะ
แต่ว่ากินจังไดก็บ่มาหาเมียจากเที่ย
นี่ล่ะต้นนี้ใหญ่น่ะ ต้นนึงจ้ะ มันสิใหญ่ขึ้นมา มันสินั่น เออ นั่นล่ะ จำพังมันอ่อนอยู่ ไปหาคนป่วย คนป่วยก็กินข้าวได้ เอ้า เซาซะเด้อคนป่วยเอ้ย เนาะพี่น้อง
ดีขึ้นแล้วล่ะ กินข้าวได้แล้วนะ
เออ ดีขึ้นแล้ว กินข้าวได้แล้ว
กินข้าวอยู่ กินข้าวแซ่บอยู่ กินข้าวได้
พี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเฮาหยังก็บ่แน่นอนน้องน้อยจ้าเนาะ เออ อันป่วยอยู่ อันบ่กินข้าวจักเทื่อ บัดลูกชายไปแล้วกินข้าวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย กินข้าวบ่แซ่บ เออ บัดพ่อใหญ่คำมอดไปเลย ลุกนั่งกินข้าวนำหมู่ เออ เพราะนั้นนั่นลุกกินข้าว นั่งกินข้าวกับทอดหมูว่าติ <laughs> เออ เนาะ ผู้เฒ่าก็ได้ พี่น้องตัดหญ้าไป เว้าเรื่องพ่อใหญ่คำมวลไปเฮาอะ เว้าพื้นลาว ลาวก็สิจามฟิกๆ อยู่ติ เฮ็ดแนวกินให้ผู้เฒ่ากิน โอ้ ผู้เฒ่าแซ่บหลาย เออ กินข้าวแซ่บหลาย เอาได้บุญ ได้บุญ หาแนวอยู่แนวกินสู่ผู้เฒ่ากิน เนาะพี่น้อง น้องเตยตัดหญ้าไป ยายหนุ่ยก็มาชวนเว้าล่ะพี่น้อง ธรรมดาละเนาะ นี่หญ้า หญ้านี่น้องเตยก็ตัดได้อยู่เด้อพี่น้องอะน่ะ ตัดดีอยู่ เดลงไปแล้วล่ะ เออ นั่นล่ะ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า ถ้ามันยาวกว่านี้มันสิตัดบ่ได้ อันนี้มันกำลังอ่อนอยู่เนาะ มันกำลังอ่อนอยู่ มันก็ตัดง่าย ตัดได้อยู่เนาะ เคียงตัดหญ้านิดหน่อยเนี่ย ถ้ามันแก่กว่านี้มันก็นั่นเนาะ อ๋อ เออ เออ เนาะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายหนุ่ยหัวล้านนำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า